ผมขออนุญาตกินข้าวนิดนึงครับกัน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
กันขิด
ไอ้นี่ เราเผลอออกมา
อะไร ฮะ
แล้วเผลอหลุดออกมาจากดัน
หรือว่าเดี๋ยวไอ้นี่จะทำตามความฝันน้องมาเอง
ไม่นะ ไม่นะ
น้องมาที่ส่งแล้วกดโทเทมเลยกดโทเทมเดี๋ยวนี้
จริงเหรอ กดแล้ว49
มันถ้ามันถึงมันควรจะมี achievement ขึ้นนะทุกคนนะ
โอ้ไม่ถูก
เอาเป็นว่าเราปิดซีซั่นนี้นะคะทุกคนก็ใครอยากจะรู้ว่า cutscene ชั้นที่100เป็นยังไงนะคะไปดูช่องอื่นนะคะ
ทำไม quest ไม่ผ่าน โอ้ย ร้อน ร้อนเลยงี้ร้อนเลย